เงินสมทบ หกสิบ เดือนสุดท้าย เจ็ดพันหกร้อย บาทนะครับ จะได้รับบำนาญจากประกันสังคมต่อเดือนเท่าไหร่ เดี๋ยวคลิปนี้มาดูกันนะครับ เงินบำนาญจากประกันสังคมนะครับ คือเงินกรณีชราภาพที่ประกันสังคมจ่ายกับผู้ประกันตนรายเดือนตลอดชีวิตนะครับ ซึ่งผู้ผู้ประกันตนจะได้รับเงินบำนาญชราภาพ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้าย และจะมีการบวกเพิ่มอีก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบทุกๆ สิบสอง เดือนนั่นเองนะครับ เพราะนั้นสูตรของบำเหน็จ เอ่อ สูตรของบำนาญชราภาพนะครับ จะแบ่งออกเป็น สอง สูตรหลักๆ คือสูตรกรณีที่จ่ายครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนนะครับ กับสูตรกรณีจ่ายเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน จ่ายครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนก็ใช้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นห้าพัน ก็ สามพัน บาท สูตรในกรณีจ่ายเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนมันจะมีวงเล็บนะครับ ก็คือมีการบวกเปอร์เซ็นต์เพิ่มนะครับ ในทุกๆ สิบสอง เดือนหลังจากหนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนไปแล้วนะครับ ทุกๆ สิบสอง เดือนจะให้เพิ่มอีก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือยิ่งส่งมากก็ยิ่งได้มากนั่นเอง เราไปดูตัวอย่างการคำนวณกันครับ ทำงานส่งประกันสังคมมา สามสิบห้า ปีอย่างเงี้ยนะครับ จำนวนเงินสมทบนะครับ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย เจ็ดพันหกร้อย บาทนะครับ วิธีการคิดเรามาคิดจำนวนปีที่ส่งมาเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน เอ่อ สิบห้า ปีก่อนนะครับ โดยการเอาจำนวนปีที่เราส่งมาตั้งนะครับ สามสิบห้า ลบ สิบห้า ปีนะครับ เท่ากับ ยี่สิบ ปีที่มันส่วนเกินมา ไอ้ ยี่สิบ ปีตัวเนี้ยแหละ มันถูกจะถูกนำมาคิดนะครับ คำนวณด้วย หนึ่งจุดห้า คูณ ยี่สิบ เท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ได้อยู่แล้ว บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เจ็ดพันหกร้อย บาทนะครับ เป็น สามพันแปดร้อย บาทนะครับ บำนาญตลอดชีวิตนั่นเอง ทำงานส่งประกันสังคมมา สามสิบ ปี จำนวน เจ็ดพันหกร้อย บาทนะครับ ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน ดังนี้ สามสิบ ปี ลบ สิบห้า เท่ากับ สิบห้า ปี สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบห้า นะครับ คูณ สิบห้า เท่ากับ ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่ม ยี่สิบ บวก ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เท่ากับ เอ่อ สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เจ็ดพันหกร้อย บาท ก็จะเป็น สามพันสองร้อยสามสิบ บาทนะครับทำงานส่งประกันสังคมมา ยี่สิบห้า ปี จำนวน เจ็ดพันหกร้อย บาทนะครับ ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนนะครับ ก็เอา ยี่สิบห้า ตั้ง ลบ สิบห้า เท่ากับ สิบ ปีนะครับ สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบ เท่ากับ สิบห้า นะครับ ยี่สิบ บวก สิบห้า นะครับ เป็น สามสิบห้า สามสิบห้า คูณ เจ็ดพันหกร้อย บาทนะครับ แล้วก็หาร หนึ่งร้อย เพื่อให้กลายเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ เท่ากับ สองพันหกร้อยหกสิบ บาท เป็นเงินบำนาญให้กับคุณตลอดชีวิตนะครับ จะพูดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้ หรือจะเอาไปหา เอาไปคูณนะครับ เพื่อหารร้อยนะครับ ให้ให้กลายเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะ แล้วแต่นะ สูตรคำนวณเนี้ยมันง่ายๆนะครับ ต่อมาทำงานส่งประกันสังคม ยี่สิบ ปีจำนวน เจ็ดพันหกร้อย บาทนะครับ ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้ ยี่สิบ ลบ สิบห้า เท่ากับ ห้า ปีนะครับ สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ ห้า นะครับ เท่ากับ เจ็ดจุดห้า ยี่สิบ บวก เจ็ดจุดห้า เป็น ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เจ็ดพันหกร้อย บาทนะครับ คือ สองพันเก้าสิบ บาทนะครับ เป็นเงินบำนาญให้กับคุณตลอดชีวิต ทำงานส่งประกันสังคมมา สิบห้า ปีเป๊ะๆเลย ด้วยจำนวนเงิน เจ็ดพันหกร้อย บาทนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เจ็ดพันหกร้อย บาท เท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ บาท เป็นเงินบำนาญให้กับคุณตลอดชีวิตนั่นเองนะครับ อ่า เรามาดูตารางกันบ้างนะครับ ด้วยเงินเดือนเฉลี่ย เจ็ด หกสิบ เดือนสุดท้าย เจ็ดพันหกร้อย บาทนะครับ ถ้าส่งด้วยจำนวนปีดังตารางนี้ก็จะได้รับบำนาญนะครับ ดังต่อไปนี้นะครับ อันนี้ผมปัดเศษแล้วนะ นะครับ ส่ง สามสิบห้า ปีได้ สามพันแปดร้อย บาท ส่ง สามสิบสี่ ปีได้ สามพันหกร้อยแปดสิบหก บาท ส่ง สามสิบสาม ปีได้ สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง บาท ส่ง สามสิบสอง ปีได้ สามพันสี่ร้อยห้าสิบแปด บาท ส่งประกันสังคม สามสิบเอ็ด ปีได้ สามพันสามร้อยสี่สิบสี่ บาท ส่งประกันสังคม สามสิบ ปีได้ สามพันสองร้อยสามสิบ บาท ส่งประกันสังคม ยี่สิบเก้า ปีได้ สามพันหนึ่งร้อยสิบหก บาท ส่งประกันสังคม ยี่สิบแปด ปีได้ สามพันสอง บาท ส่งประกันสังคม ยี่สิบเจ็ด ปีได้ สองพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาท ส่งประกันสังคม ยี่สิบหก ปีได้ สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท ส่งประกันสังคม ยี่สิบห้า ปีได้ สองพันหกร้อยหกสิบ บาท ส่งประกันสังคม ยี่สิบสี่ ปีได้บำนาญ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก บาท ส่งประกันสังคม ยี่สิบสาม ปีได้เงินบำนาญนะครับ สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง บาท ส่งประกันสังคม ยี่สิบสอง ปีได้รับเงินบำนาญ สองพันสามร้อยสิบแปด บาท ส่งประกันสังคม ยี่สิบเอ็ด ปีได้รับเงินบำนาญ สองพันสองร้อยสี่ บาท ส่งประกันสังคม ยี่สิบ ปีได้รับเงินบำนาญ สองพันเก้าสิบ บาท ส่งประกันสังคม สิบเก้า ปีได้รับเงินบำนาญ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก บาท ส่งประกันสังคม สิบแปด ปีได้รับเงินบำนาญ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสอง บาท ส่งประกันสังคม เจ็ดสิบสอง เอ่อ สิบเจ็ด ปีได้รับเงินบำนาญ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด บาท ส่งประกันสังคม สิบหก ปีได้รับเงินบำนาญ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสี่ บาท และสุดท้ายนะครับ ส่งประกันสังคม สิบห้า ปีได้รับเงินบำนาญ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ บาท นี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับของ เงินบำนาญจากประกันสังคมนะครับ คำนวณจาก เงินสมทบ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย เจ็ดพันหกร้อย บาทนะครับ จะได้มาเป็นดังนี้นั่นเองนะครับ นะโอเค ก่อนจากกันนะครับฝากประชาสัมพันธ์ให้กับประกันสังคมหน่อยนะครับสามารถเช็คสิทธิ์ครบจบในที่เดียวผ่าน ไลน์ แอดนะครับ เอส เอส โอ ไทยนะครับสแกน คิว อาร์ Code นี้เลยนะครับเพื่อเข้าไปตรวจเช็คข้อมูลรายละเอียดต่างๆนะครับของตัวประกันสังคมของคุณได้เลยนะครับเป็น ไลน์ แอดของประกันสังคมเลยนะ สามารถเช็คสิทธิ์ส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นเงินสมทบชราภาพเงินสมทบผู้ประกันตนประวัติการเปลี่ยนโรงพยาบาลการแจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาลการเบิกสิทธิประโยชน์อื่นๆข้อมูลนะครับตรวจสอบข้อมูลสิทธิประโยชน์สิทธิมาตราสามสิบสาม สามเก้า สี่สิบ วิธีการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้ามาตราสี่สิบการเบิกสิทธิประโยชน์ช่องทางการชำระเงินสมทบงานทะเบียนและเงินสมทบและมาตรการเร่งด่วนอื่นๆสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับเนี่ยผมสามารถที่เข้าไปเช็ค ยอดเงินสมทบนะครับผู้ประกันตนได้ผ่าน ไลน์ แอดตัวนี้เลยนะครับก่อนจากกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับแล้วก็ ขออ้างอิงนะครับขอขอบคุณขอขอบคุณทางสำนักงานประกันสังคมในการอ้างอิงข้อมูลนะครับผมก็ต้องศึกษาข้อมูลจากสำนักงานประกันสังคมก่อนจึงจะมาทำคลิปวิดีโอแบบนี้ได้นะครับคือศึกษาข้อมูลที่ เป็นข้อมูลจริงนะครับแล้วก็เอามาสื่อสารให้ทุกท่านได้รับรู้รับทราบกันฝากกดไลค์หน่อยแล้วใครจะมีเรื่องราวจะสอบถามคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับเดี๋ยวผมมาตอบคำถามให้กับทุกท่านอย่างแน่นอน